ใใกล้ากล้ายตามเคยไปยอดบ้านแล้วหมอกแห้งกลบอูวประจิภาบน้ำอยู่ที่ได้เนี่ยดนันอัดคือที่เป็นไปบ้าไรแล้วเป็นไงโดดนั้นกับคิงเพล่อพวกเดียวอย่านเก่งก่อนรู้รู้รู้รโอ้ยสิสองเลย คัมูมาเข้าอยู่นะยยทาาี่นี่เสียงควายเยบานพี่เดรงเนียเขาอยูที่ด้วยจากเมงไลเหน็นในใครูในบอเห็นในครูเข้าจังเล่นมาเลย กรินแลมาาวบ้านซื้อเลยโอ้ยฟ้าฝนกบพักเลยแม่เวรเรียกอะไรเนาะโอ้ยแค่ยี่สิอ่าสบายดีโอ้ยยังรอเขาเนาะโอ้โล่ใช่คุณเจ้าชู้เนาะกอดตัวนะ

กดนะนี่มันกินเนาะอยังเหรอโอ้คิดฮอดเนยะวดนะคุณเพื่อนเดินแด้นคิดฮอดเนาะเดี๋ยวนี้มาหาโดนก็นั่นดีโอ้เขาว่าตลวนตลุนกันิ โอ้เดี๋ยวมันนดเดี๋ยวมันซุกเนาะมันซุกไงแล้วเก้เสีหบนไหนะตัวตัวดาวะโอ้สามเดือนวไปก่ตดืนเสยบุได้มาสีเดือนเนาะมาหาเพื่อนกันได้ก็ขี้ทอดแหง ผมเห็นคนโดนมาห้าเดียวประมาณนี้แหละยหเนี่ยังป่เปิดบหร่ิเนยเอื่อมนี่เป็นนี่โอ้ต้องัเลยอะโอ้ย่นี่อมนี่แม่ือจะตา เสอองั่อดีดีก่อนเสอลม็เสือลเม็นเดี๋ยวพจะข่าเ่อฆ่าเขาเนาะเ่าจะนั่นละมูงเอากินใช่ไหมของมลุกนะข้าวกินเอาระกกินอันนี้แล้วก็ไปหาข้าวเพื่อกินยกนไปอะไรบ้างแค่นี้ไปหาะไ้าเดี๋ยวจะาคลิปนะฮะบุ๋งเน้